เฮงฮะราดหน้าฮ่องกง บ่ได้ขายแต่ราดหน้านะครับ ซีอิ๊ว อาหารต๋ามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ผัดกะพงกะเพรา ขนมจีบ เกี๊ยว ลูกชิ้นป๋า ลวกจิ้ม มีครบ แต่ดังที่สุดคือราดหน้า ราดหน้าเส้นสำเพ็ง หมูชิ้นหนา เส้นหอม น้ำซุปเข้มข้น กลมกล่อมมาก เปิ้นผัดเส้นเก่งขนาด บ่ว่าเส้นใหญ่เส้นหมี่ เส้นหอมกลิ่นกระทะ เปิ้นใจ๊คะน้าฮ่องกง มันจะกรอบนุ่ม ผัดซีอิ๊ว ใจ๊หมูตี้ผัดราดหน้านี่ หมูนุ่มหนา กระทะร้านนี้หอมแต๊ๆ ครับ อวนอยู่ในปากแล้วครับ อันนี้เป๋นเกี๊ยวหมู ลูกใหญ่มาก ใส่ซอสของเฮงฮะ เป๋นซอสสไตล์ฮ่องกงนี่แหละ เปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อย เกี๊ยวใหญ่เต็มปากเต็มกำดีเนาะ ต่อด้วยขนมจีบหมูลวก ลูกใหญ่มาก จิ้มจิ๊กโฉ่ว แล้วแตะกระเทียมเจียว เต็มปากเต็มกำ ไส้ล้นเลยครับ ราดหน้าเปิ้นเริ่มต้นตี้ 45 บาท อาหารต๋ามสั่งก็อยู่ตี้ประมาณเนี้ย 45 50 60 แล้วแต่วัตถุดิบ เปิดขายจ๋นดึกเลย จ๋นเถิงเที่ยงคืนตี 1 เลย หยุดทุกวันจันทร์ อยู่ซอยวัดเจ็ดยอด ช่างเคี่ยนนะครับ อยู่ก๋างๆ ซอย ตรงข้ามวิวดอยอพาร์ตเมนต์ เฮงฮะราดหน้าฮ่องกง กิ๋นได้เที่ยงวันยันเที่ยงคืน